บ่อยากเข้าปานใดเนาะเกี่ยวขี้เมียง นี่ใครต้องมีแต่อันเนี่ยบาดมือ มาเกี่ยวบาดมือเกี่ยวข้าวกับบ่ไหว
กราบสบายดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องมื้อนี้สาวแววได้เกี่ยวข้าวมื้อแรกแหกมาเด้อพี่น้องเนาะเป็นมื้อแรกมื้อนี้ข้าวสุกเต็มไร่นาพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะบรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง กราบสบายดีเพื่อนพี่น้องกราบสบายดีเพื่อนทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยและทางต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้อง มื้อนี้เนาะพี่น้องก็เป็นมื้อที่แบบว่าสาวแววเกี่ยวข้าวมื้อแรกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แดดออกพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ฝนตกบ่มืดบ่ครึ้มอีหยังเนาะแดดแจ้งสว่างสดใสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็เลยได้เกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้ได้เกี่ยวข้าวเป็นมื้อแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ได้เกี่ยวข้าวเป็นมื้อแรกแหกหมานเนาะพี่น้องสาวแววก็ ลงไปสวยแน่เนาะมื้อนี้เพราะว่าอันมาแต่ผูกแขน เขาเจ้าแล้วก็หากันมาแล้วก็สิลงไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง แม่กับพ่อเพิ่นเกี่ยวถ่า หากะเกี่ยวพี่น้องมื้อนี้ก็ อากาศแดดแห้งอะไรพี่น้องฮ้อนฮ้อน สิบ่เป็นลมบ่เป็นวินบ่เนาะพี่น้อง <laughs> แดดโพดพี่น้องเอ้ยบัดแดดก็ได้เฮาก็ใส่หน้ากากเฮาพี่น้อง เตรียมตัวลงไปลุยเนาะพี่น้อง ลุย ลุยแดดลุยฝนพี่น้องเอ้ยลุยแดดเนาะบ่มีฝน ลุยแดดลุยลมพี่น้อง เตรียมตัวลุยแดด แดดแห้งกระดอ สิบ่เป็นลมบ่นี่ ให้ก็โจรนะพี่น้อง ป้าให้ก็โจรพี่น้องเอ้ย พี่น้องเร็วๆใส่กบเฮาพี่น้องวันนี้สิไป บูป่าบูดอนบัดนี้บูป่าบูดอนเขาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ คือโจรแล้วพี่น้องใส่เวลาสิไปเอา เกิบมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย เกือบสาวแววเป็นเกือบอีบูดนี่เลยพี่น้อง ใส่เนาะ เพราะว่าบ่ให้เข่าบาดเท่าพี่น้องเอ้ย ใบเข่ามันสิบาดมันใบเข่าสิบาดแข้งเขาเนาะเขาต้องใส่ป้องกันไว้พี่น้อง เนาะ นี่ นี่พี่น้อง เตรียมพร้อมเรียบร้อยเขาก็สิลงไปให้หน้ากันเลย พี่น้องไปเนาะไปให้หน้าเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ ป้าพี่น้องไอ้บรรยากาศงามงาม ทางนี้ก็เกี่ยวได้ให้หนึ่งกันได้พี่น้อง เกี่ยวข้าวมื้อแรกเนาะ หาก็ได้ให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ พูดพ่อกับแม่เพิ่นเกี่ยวข้าวสองคน น้องชายเพิ่นซักของเอ้ยซักผ้าเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อแม่
สบายดี
ทั้งพ่อก็เกี่ยวข้าวทั้งสองคนเนาะตอนนี้ เกี่ยวได้สบายดีบ่
สบายอยู่
เป็นได้มือใหม่
คักแต่มันฮ้อนแดดนี่แหละ
ตอนแรกๆก็เกี่ยวบ่อยากไหวปานใดพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังเนาะ
หญ้าก็มีหลายเนี่ยไปเกี่ยวยากแน่
สบายอยู่มันไม่ล่มสาวบ่งาม
แม่นแค่แต่ว่าเขาบ่ล่ม ฮ้อนๆพี่น้องฮ้อนแดดหลาย เขาก็บ่ค่อยงามปานใดดอก ลมใครเนี่ยแต่ว่าลมเขาบ่มีลมแฮงแล้ว ทางนี้ที่ลมเบิดเลย ทางนี้ลมเบิดเลยทางนี้
ออกบ่ได้หมด
ดูพี่น้อง งามอีหลีทางนี้เป็นกองเพื่องเน่า
มันไปตะก้าวสักบ่เห็นบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออแม่แม่ก็
ข้าวสุกเบิดแล้วพี่น้องข้าวสุกเรื่องเต็มทุ่งนาได้บัดนี้ โอ้ ได้ก็สิขอเกี่ยวข้าวกันเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ แต่สิบ่แล้วง่ายเด้อนี่ยังเกี่ยวสองสามคนอยู่ บ่มีไผเกี่ยวเนาะปีนี้แบบ น้องชายผู้หนึงก็ไปโรงเรียนนี่ น้องผู้หนึงก็อยู่เวียงจันทน์พู้นเนาะ เดี๋ยวแต่สาวแววกับแม่ค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็บ่ได้เกี่ยวคือเก่าจะได้เฮ็ดแต่คาบแลง เพราะว่าขายของให้น้องๆนักเรียนเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เกี่ยวสองคนสองเฒ่าเพิ่น สิเฮ็ดเป็นพรเป็นพรไปสิเลย เฮ็ดเป็นพรเป็นกรรมแบบนี้เลย นี่พี่น้อง อู้บรรยากาศงามขนาดพี่น้องเอ้ย กับอยู่ไร่อยู่นาข้าวเหลืองเฮืองเต็มทุ่งนาเนาะ
รู้
แต่เรียกกับสิเกี่ยวข้าวกันเด้อบัดนี้เนาะลองเบิ่งก่อน มื้อแรก กกแรกวันนี้พี่น้อง ตอนแรกๆก็เกี่ยวก็บ่อยากเข้าปานใดเนาะเกี่ยวขี้เมี่ยง ไม่ใส่ถุงมือยันแต่อัน หญ้าบาดมือนะ มาเกี่ยวบาดมืออยู่นะ ครบ1 ปีเลยไวเติบ เอามาแต่ฝั่งไทยเนาะ เดือน 9มาแต่ฝั่งไทยเดือน 9สิเข้าเดือน 10นี่แหละมาบ่โดนก็ได้เกี่ยวข้าวอะ นี่เนาะพี่น้องวิธีเฮ็ดเนาะ เกี่ยวข้าวทางบ้านสะเวียเฮ็ดแนวนี้เด้อ เกี่ยวกับซ่าซ่าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวบ่ไหว เขากับเกี่ยวขี้เมี่ยง มันอันนี้จับมือเนาะจับมือบ่มีว่ะ ฮ้อนมือได้อค่ะลูก ฮ้อนหนังมือตัวอยู่
เอา
พอจะคือเขาว่าเอาอันนี้ตัดหญ้าตัดนี่ง่ายอยู่บ่
ง่าย
คือว่าตัดอะ
แต่ว่าฮุกยาก ตัดน่ะง่ายโพดง่าย
เดี๋ยวก็ไว้พ่อเป็นบ่
ไวโพด แต่ว่าบัดหางมัด ยากมัดหมด
เพิ่นว่าคำคนก็ถามว่าเอาแนวตัดหญ้ามาตัดเนาะ ตัดง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยไวอยู่แต่ว่าเวลาเฮาฮุบมัดอะไรหยังเฮามัดเป็นพรเนาะมันยาก
ยากมัด
ปีนั้น ตัดกันพอสองคนผัดเข่าขี้ไล่เขาผัดเข่าอัน ฮุบแห้งแหละมันโกงมันกรอบแห้งเนาะ ตัดแล้วพา เกิดเนี่ยมันฮุบแห้งก็ได้กว่าเกี่ยวอีก มันก็หลายนึง ใช่แต่ว่าล่มมาแล้ว
โอ้ยหอมแตก
เฮาก็เฮ็ดประมาณ4กรัม5กรัม6กรัมเนาะกรัม โอ้ยเฮ็ดส่งตัวเอง อะไรใช่
มัดกำบ่ตัว ปลูกบ่ มันปลูกพุ่นกว้างแต่บ่มีหญ้าคือเก่า พูดเอา แล้วก็ดินว่างก็นำไปเลย
ไปเที่ยวเที่ยวแบบใช่
ให้มันเฮ็ดแปลนก่อน ให้ทางแปลนก่อนมองได้แล้วเขาจึงถึงมัน
มันหนองท่าได้ทางเป็นนะ
ให้เราคุดให้เลยบ่พอ
เออ
เลย
ก็ได้จ่ายมาเบิดเลย
แปลนกว่า
เลยละคน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ปลูกมาหน่อยนึงมันล่ะ ง่ายยังว่าตัว
ปลาเท่งที่จะเป็นลูกเรา นั่นนะคุณหมอ ที่อยู่ด้านพวก
เป็นเงินด้านแฟนกับมือนี่ผมว่าพอได้หยัง มันยังดีมันเฮ็ดกันเลย เครื่องน้ำเนาะออกเนาะเขา
บ้าง
ว่าเอาที่เย็นแทบปัดมาหัน ก็ให้มันสองงาม ผมก็กินน้ำ แล้วเขาห่างน้ำ อย่างง่ายเขาน้ำมา อย่างยิ่งบานเพื่อนในใจเพื่อน ปันคนรถบุญนี่
พี่น้องเขาเกี่ยวข้าวกับเกี่ยวข้าวขี้เมียงพี่น้องเอ้ยแต่แม่ก็จิขออันโจะคลิปไว้ก่อนเนาะเพราะว่า แดดแห้งพี่น้องโทรศัพท์สิระเบิดเนาะ แดดแห้งขนาด โอ้พ่อกับแม่เพิ่น กำลังสิเลี้ยวพี่น้องเอ้ยกำลังสิได้ไปสองให้นี่เนาะ เลี้ยวให้นี่ก็ต่อลงให้นี่อีก มือหนึ่งได้3-4ให้ก็ถือว่าดี
เนาะมันมือให้ยังดีแล้ว
ได้มือละให้ก็ยังดีเลยค่ะ
ดีแล้วเห็นได้ใส่เนาะ
เพื่อสิได้ให้หนึ่งวะเนาะ
มันคือเดียวด้ามคน
คนสองคนหนึ่งเกี่ยวกับพี่น้องเอ้ย
หลายมันได้แล้ว
ถ้ามือมันใจมันถึงสุกให้กระเต็กบ่มีไผมีแต่แม่ก็พอ สิลงให้นี่ได้บัดนี้พี่น้องบัดนี้ พี่น้องบัดนี้ลงมาให้ที่สองพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตอนนี้เนาะลงมาให้ที่สองมึงเนี่ย
เห็นไหมครับมาดอก
ไก่กินข้าวสาเวียวนะเหียนจนเบิด <laughs> ลงมาให้ที่สองแล้วพี่น้อง
มันจะปล่อยเหรอ
หาแล้วอีกหากำลังได้แล้วสองให้เนาะมาเบิ่งกันว่า สิได้จักให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักให้
ก็ได้นะ
แต่แดดแห้งจังซี่นะโอ้ยเฮ็ดเวียกบ่ดนพี่น้องเอ้ย เที่ยวกินแต่น้ำเมื่อยเนาะเมื่อยไว้แดดนี่นะ แต่แม่หากะมาได้แต่มาแต่ไทยได้ครบ1 ปีแล้วพี่น้องเนาะไว้อีหลีพี่น้องเอ้ย ได้ฮอด1 ปีเลย
อย่ารับทุกสัตว์มันนั่นธรรมใส่รับตัวละ นี่ไงนี่แข็งดี
เขาก็บ่งามปานใดพี่น้องจักสิได้จัก10 ปีนี้ ทำแบบมีร่มเลยให้แน่ทำบ่มีร่มเลยแล้วกัน อ้าวโพดแดดโพด เกี่ยวข้าวกับบ่ไหว
จะทำงาน นี่ต้องการสถาน
อันนี้เป็นข้าวพันธุ์หยังก็แม่นี่ แม่ พันธุ์หยังก็เขา
เขาจัง ตาล
ผู้เฮ็ดนาก็บ่จักพันธุ์ข้าวพี่น้องเอ้ย ลืมมาพันธุ์ข้าว
เรียนไป
ข้าวอีเตี้ยเหลืองพี่น้องข้าวเตี้ยเหลืองเนาะพี่น้อง พี่น้อง เป็นข้าวดอเพราะว่าหน้ามันเป็นหน้าโคกหน้านี่ใส่ข้าวงันบ่ได้ สุกกับสุกพร้อมกันเลยบัดนี้ สุกพร้อมกันเบิด ทงอัน เฮ็ดบ่อหนึ่งน้อยๆอันนั้นก็สุกเลย
มันก็โอเคเลย
เขาเพื่อนจ้างจะเขาแก่น้ำก็แพงแพงพี่น้องเอ้ยค่าแห้งค่าจ้างกะ
ผมไปนามันแค่
บ่มีสมือมือจนแดงเบิดพี่น้องนี่บะ ใบข้าวบะ
มันอย่างนี้เลย นี่มันสำหรับหนูใช่ไหม
แดดแดดพี่น้อง
เขาเดี๋ยวนี้
เห็นถ้าขนาดเท่าก็ใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้องประมาณ5-6กรัมหน่อยเนาะกำมือเท่านี้แหละพี่น้อง
มันบ่ไล่มาพวกผมรู้ว่าขึ้นมาเลยดอก ปี
กินได้เย็นๆเนาะเฮ็ดเวียกเมื่อยๆจังซี่
เที่ยง
ซื้อดิโดกะแลม ไอติมเนาะพี่น้อง เป๊ปซี่อีหยังโอ้แซ่บ หายเมื่อยเลย เฮ็ดเวียกตากแดดได้นี่ ไปใช่เลย
ไปแล้วบัด
แต่สอนใช่ไหม คือว่าได้เห็นว่ามีอยากมีงานเฮ็ดนี่ มันนุ่งชุดนี้กับเขาก็มันอยู่ได้
เกลือนะ ลูกปีกันเด้บอกกันเลย
เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดได้นุ่งส่งเขาน่ะ
ลูกปีกันเด้ ผมยังบุญน่ะแม่นเลยน่ะ เราพันเขามีอย่างเขาดึงที่เดียววะ งาน เพราะว่าอยู่หนักไปจะมันเสียนี่เลย
แต่ชื่อว่าได้นั่น
ดีไหน หมูส่วนร้านมันเสียหมูเนี่ย หมูหมุดเนาะ
ให้ไม่เอารถขี้กันได้ไป
ที่ไปหน่อยเขาถ่ายรูปประแจเมี่ยงเขาปั้มไว้เลยแล้วเลย มันพอบอกไป เอาที่ไหนจะถ่ายเลย
จึงใดก็สิขอจบคลิปจบกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
นี่
ตั้งกล้องไว้กระแดดแห้งโพดพี่น้องเอ้ย
แม่นะ
โอ้
ไม่รู้ว่าครบรอบไปเลยนะ
แดดแห้งพี่น้อง
สามตัวเลย
เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่เนาะแบบเฮาแบบว่าเฮ็ดใส่แรงงานเฮาเองนี่นะ
ว่าเห็นว่าอยู่มุมตัวตัวแดง
แดดก็แห้งพี่น้อง ตั้งกล้องไว้กับโทรศัพท์สิระเบิดพี่น้องเอ้ยสาวแววสิขอตัวไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อบัดนี้เนาะ จึงใดก็ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องจึงใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณเนาะที่ รับชมรับฟังคลิปสาวแววจนจบเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แต่ต้นจนจบพี่น้องจึงใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ คลิปนี้จะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องบ๊ายบาย